ลดวันกักตัวเหลือเจ็ดคืนสิบคืนแล้วแล้วจองโรงแรมต้องจองกี่คืนจองราคาเท่าไหร่จองได้เลยไหม คำตอบตอนนี้คือทางส่วนกลางยังแจ้งโรงแรมมาไม่เบ็ดเสร็จนะครับ น่าจะต้องเดือนตุลาหนึ่งตุลาเป็นต้นไปนั่นแหละแต่ว่าเราสามารถจองตอนนี้ได้โดยที่โรงแรมเขาส่วนใหญ่นะก็จะให้จ่ายราคาสิบสี่คืนมาก่อนหมายถึงว่าถ้าเรารีบเดินทางนะรีบเดินทางในช่วงปลายเดือนต่อต้นเดือนเนี่ยนะแล้วตอนช่วงที่เรากักตัวอยู่อันนี้หมายถึงกักตัว AQ ในกรุงเทพนะครับช่วงที่กักตัวอยู่แล้วมีการประกาศทางการอะไรมาแล้วเนี่ยเขาก็จะคืนเงินส่วนต่างตรงนั้นให้ นี่คือออฟก็ได้ส่งอีเมลไปสอบถามกับหลายสิบที่มากแต่ว่าก็ตอบมาส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าบางส่วนก็ผันตัวไปเป็น Hospital แล้วเรียบร้อยฉะนั้นโรงแรมกักตัว AQ ในกรุงเทพก็จะเหลือน้อยลงแล้วก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเพราะว่าพอพฤศจิกายนปุ๊บถ้ามีกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์จริงเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าอันนี้คือจะยังเป็น AQ อยู่หรือว่าจะยังไง ครับก็เริ่มต้นที่โรงแรมแรกนะครับคือข่าวมันออกไปแล้วก็คือจริงนั่นแหละใช่ไหมเพราะอย่างเจ้านี้พูดชื่อไปเลยละกัน Cinnamon Residence ซึ่งแต่ละที่เราไม่ได้มีอะไรกับโรงแรมเหล่านี้นะครับก็แค่ส่งอีเมลไปถาม หากฉีดวัคซีนครบโดสอย่างน้อยสิบสี่วันก่อนเข้าพักก็กักตัวแพ็กเกจเจ็ดวันค่ะ หากฉีดครบโดสแต่ไม่ถึงสิบสี่วันก่อนเข้าพักก็กักตัวแพ็กเกจสิบวันยังไงก็ตามแพ็กเกจเจ็ดวันสิบวันของทางโรงแรมยังไม่ออกคือมันกระทันหันมากคือเราถามแบบกระทันหันมากเลยเพราะว่าประกาศเมื่อวานไงเขาประชุมกันแล้วก็มาออกข่าวปุ๊บอ่าโรงแรมยังปรับตัวไม่ทัน จริงๆเขาควรจะไปทำงานกันก่อนนะหมายถึงว่าส่วนกลางนะคุยอะไรกันให้หมดให้โรงแรมปรับตัวก่อนแล้วค่อยมาออกข่าวนะ ตอนนี้คือรอทางโรงพยาบาลคู่สัญญาแจ้งราคามาสรุปว่าราคายังไม่ออกแต่ถ้าเกิดรีบจริงก็คือจ่ายราคาเดิมก่อนแล้วก็ตอนกักตัวอยู่ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะคืนเงินให้ ก็คือมีความเสี่ยงอยู่แค่จิ๊ดนึงนะครับคือตรงนี้ถ้าให้ชัวร์ต้องรอสถานทูตไทยประกาศนะถ้าใครรอได้ก็รอสถานทูตไทยประกาศว่าโอเคตอนนี้คือลดกักตัวแล้วจริงแล้วก็วิธีการอย่างไรอ่าแต่ถ้าเกิดรีบจริงก็คือต้องอย่างนี้แหละครับยอมจ่ายราคาเดิมก่อนแล้วก็ค่อยให้ทางโรงแรมคืนเงินให้ตอนเรากักตัวเขาอาจจะมีการประกาศอะไรมาแบบส่วนกลางแจ้งมาแล้วโรงแรมกำหนดราคาแล้วก็จะคืนให้ทีหลังแต่ก็มีความเสี่ยงในส่วนนี้แหละว่าหากมีอะไรพลิกผันหรือเปล่า ครับก็โรงแรมถัดมา Hotel de Trojan เนี่ยเหมือนกันกับเมื่อกี้ ตอนนี้ทางเรายังไม่ได้รับอนุมัติอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้สามารถชำระตามแพ็กเกจเดิมได้ก่อนหากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวิธีการกักกันตัวทางเรายินดีคืนเงินส่วนต่างให้ อย่างราคาห้องโรงแรมนี้ก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นี่ก็คือราคาเดิมสิบสี่คืน ก็ถ้าเกิดเหลือเจ็ดคืนก็คงเออจำได้นะของเดิมอะตอนช่วงเดือนเมษาที่ได้ลดกักตัวเหลือเจ็ดวันสิบวันเหมือนกันอะโรงแรมส่วนใหญ่จะราคาลงไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น ถูกที่สุด เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นค่าที่ต้องโคกับโรงพยาบาล ซึ่งตรงนั้นก็คือหักออกได้แค่ส่วนของค่าห้องกับค่าอาหาร ส่วนของค่าโรงพยาบาลนั้นก็หักได้ไม่มากประมาณนี้นะครับ ถัดมาตรงนี้ Green View Hotel ก็บอกว่าตอนนี้เรายังไม่ได้รับอนุมัติอย่างเป็นทางการ สามารถชำระตามแพ็กเกจเดิมก่อนได้ หากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกักกันตัวทางเรายินดีคืนส่วนต่างให้ เอ๊ะทำไมคำพูดคล้ายๆเมื่อกี้ ครับ ก็ราคาเดิมก็คืออันนี้ สองหมื่นสี่พัน ราคาใหม่ยังไม่ออก อันนี้เมเปิลไทยก็ตอนนี้กำลังรอหนังสือยืนยันจากรัฐบาลอยู่ ราคาห้องเริ่มต้น สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ราคาเดิม ราคาเดิม สิบสี่ คืน แล้วก็ ไอบิส สุขุมวิทพระโขนง รอราชกิจจานุเบกษาอยู่ค่ะ ก็มันมีหลายชั้นนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ประกาศมาแล้วจากสบค แล้วก็ถัดมาคือราชกิจจานุเบกษาประกาศ ชัวร์ที่สอง แล้วก็ชัวร์ที่สามก็คือสถานทูต ถ้าใครรอได้ก็รอสุดท้ายสถานทูต อันนั้นคือชัวร์มหาชัวร์นะครับ แต่โรงแรมคงจะรอราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ปรับราคา ต่อมา Legacy Hotel โรงแรมรอประกาศอย่างเป็นทางการผ่านราชกิจจานุเบกษา แต่ทางโรงแรมแนะนำให้ลูกค้าจองแพ็กเกจเดิม สิบสี่ วันเข้ามาพร้อมชำระเงินเพื่อขอ ซี โอ อี จากสถานทูตก่อน เนื่องจากห้องพักของทางโรงแรมเต็มค่อนข้างเร็ว ฉะนั้นใครที่รีบเดินทางช่วงเนี้ยก็คือแน่นอนว่าม้าเร็วเขาก็จะรีบจองก่อนถึงแม้ว่าจะเป็นราคาเดิมใช่ไหม เพราะว่ามันจะได้คืนทีหลังได้ไง อันนี้เอาว่ามันก็ค่อนข้างชัวร์นะ ถ้าเกิดกังวลว่าจะไม่ได้คืนเนี่ย อันนี้คือเราจะมีหลักฐานอยู่เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้นเดือนเขาก็ประกาศแล้วอะ อ่า เพราะลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมาก เกรงจะไม่มีห้องว่างสำหรับลูกค้า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโรงแรมจะคืนส่วนต่างตามราคาใหม่ของทางโรงแรมต่อไป ก็ที่อ๊อฟถามไปคืออ๊อฟก็บอกว่าเออจะเข้าพักหนึ่งตุลาใช่ไหมอันนี้บอกว่าโอ้ตอนนี้ห้องค่อนข้างแน่นจะว่างอีกครั้งห้าตุลาขออนุญาตเป็น waiting list ให้ลูกค้าที่เดินทางก่อน อันนี้ S ราม ตอนนี้งดการจอง เอ เอส คิว แล้วเปลี่ยนเป็น Hospital ที่ตอบน้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็คงเพราะว่าเปลี่ยนไปเป็น Hospital กันหลายที่แล้ว <laughs> วิลล่าเดอข้าวสาร ตอนนี้เราประกาศจากรัฐบาลแค่นี้ คือเป็นว่าถ้าเราจะรีบเดินทางนะครับ ก็แนะนำให้จองห้องแบบราคาเดิมไปก่อน เพราะว่าจะไปเค้นว่าเขาจะต้องออกราคาใหม่ให้ เพราะว่าสบคประกาศแล้ว อันนั้นคือสบคประกาศแต่ว่ายังไม่มีราชกิจจานุเบกษา เพราะว่าสบคประกาศก็ยังพลิกลิ้นได้อยู่ตลอดเวลา อย่างเป็นทางการไม่ชัวร์เท่าไหร่ ฉะนั้นโรงแรมเขาก็ต้องรอราชกิจจานุเบกษา อันนี้ เอ็ม ไอ ไอ Hotel ก็เต็มตลอดตั้งแต่หนึ่งตุลาถึงพฤศจิกายน แล้วก็โซบูติก โรงแรมที่เคยถูกอันดับต้นๆ ตอนนี้กลายเป็น Hospital แล้วเรียบร้อย เอส ซี Park Hotel ตอนนี้รอประกาศจากราชกิจจานุเบกษา แล้วก็อันนี้เหมือนประจานแอมเบอร์สุขุมวิทแปดสิบห้าก็บอกว่าเราจะส่งอีเมลส่งต่ออีเมลของคุณไปยังฝ่ายขายให้เขาเป็นคนตอบ ตอนนี้ผ่านมาครึ่งวันแล้วก็ยังไม่ตอบ อันนี้ก็ขอทวนนิดนึงนะครับ จากประกาศของสบควันก่อนก็คือ ถ้าเรามีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน แล้วก็ฉีดมาแล้วอย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนเข้าไทย ก็จะกักตัวหรือเข้าพื้นที่ท่องเที่ยวก็คือรวมแซนด์บ็อกซ์ด้วย อย่างน้อย เจ็ด วัน นี่ไงเขาก็เผื่อช่องเอาไว้ว่าเขาอาจจะเพิ่มอาจจะพลิกได้อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบ ก็คือไม่มีใบรับรองการฉีดอ่ะ ก็จะกักตัวอย่างน้อย สิบ วัน อันแรกคือกัก เจ็ด วันนี่คือเข้าทุกช่องทาง ถ้ามีฉีดวัคซีนก็จะเหลือ เจ็ด วัน แต่อันที่สองก็คือทางอากาศก็คือทางสนามบินแล้วก็ทางน้ำ แล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะกักตัว สิบ วัน แต่ถ้าเข้าทางบกและไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะ สิบสี่ วันเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเข้าทางบกและฉีดวัคซีนแล้วก็ เจ็ด วัน แล้วก็การตรวจโควิดนะครับ ก็เหมือนเดิมแต่แค่ลดจำนวนครั้งลงก็คือก่อนมาก็ตรวจมาครั้งหนึ่ง ถ้าเป็น AQ กักตัวกรุงเทพพัทยาก็เขาบอกว่าแล้วแต่สายการบิน ถ้าสายการบินให้ตรวจเราก็ต้องตรวจ ถ้าสายการบินบอกไม่ต้องตรวจเราก็ไม่ต้องตรวจ หมายถึงก่อนมานะ ก่อนมา แล้วก็พอมาถึงไทยก็คือตรวจเหลือสองครั้ง ก็คือครั้งแรกในวันที่มาถึง ไม่รู้ตรวจยังไงนะ ตรวจสนามบินหรือตรวจที่โรงแรม ครั้งที่สองก็คือตรวจตอนวันก่อนวันออก ก็ถ้ากักเจ็ดวันก็ตรวจวันที่หกหรือเจ็ด ถ้ากักสิบวันก็ตรวจวันที่แปดหรือเก้า ก็จบ ฉะนั้นควรจะได้ลดราคาส่วนของค่าตรวจโควิดไประดับหนึ่ง ก็คือลดราคาค่าห้องด้วย เพราะว่าถ้าเจ็ดคืนก็ลดไปครึ่งหนึ่งเลยค่าห้องใช่ไหม ถ้าสิบคืนก็ลดไปบางส่วน แล้วก็ลดราคาค่าตรวจโควิดไปอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าของเดิมตรวจสามครั้งนะ ถึงจะแม้จะเป็นกักตัว AQ ก็ตรวจสามครั้ง ตอนนี้เหลือสองครั้งก็ควรจะลดค่าตรวจโควิดไป ฉะนั้นราคามันก็ควรจะลดไปอย่างน้อยหนึ่งในสามของของเดิม ตอนนี้เพื่อนๆที่ได้จองห้องพัก AQ ในช่วงนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างก็สามารถแชร์ให้เราฟังได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ